มาอีกเรื่องหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะไปอย่างรวดเร็วเลยเมื่อวานนี้ตำรวจกองปราบจับตัวไอ้หนุ่มผมยาวคนหนึ่งนะฮะ ไปลวงสาวทางอินเทอร์เน็ต ตำรวจกองปราบนำโดยรองผู้การนะฮะพันตำรวจเอกประสบโชคพอมูลกับคณะแถลงข่าวการจับกุมไอ้หนุ่มผมยาว ชัยนรงค์ฉิมนอกอายุยี่สิบเก้าปี เป็นคนคลองเตยแถวนี้แหละฮะท่านผู้ชมฮะในข้อหาร่วมกันฉ้อโกง ด้วยการแสดงตัวเป็นบุคคลอื่น จับกุมได้แถวแถวอพาร์ตเมนต์ในรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ โดยที่มีผู้เสียหายสองรายเป็นอย่างน้อยเนี่ยมาแจ้งความว่าถูกนายชัยนรงค์เนี่ย หลอกให้โอนเงินผ่านธนาคาร หลังจากคบหาหรือรู้จักกันผ่านเว็บไซต์จัดหาคู่แห่งหนึ่ง มูลค่าความเสียหายเนี่ยมากกว่าสี่ล้านบาท
อะไรก็ช่าง แต่การที่
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสิงหาคมปีที่แล้ว
รับได้รับต่อมามันก็ เขา ผมก็ต้องรับผิดชอบ
ไอ้หนุ่มผมยาวคนนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะชื่อจริงก็คือนายชัยนรงค์ฉิมนอก
ขอ ส่วนที่ผมได้เอามา
แต่ไปอ้างตัวเองในเว็บไซต์หาคู่เพราะเลยฮะ
ก็จะขอที่ ช่วยไกล่เกลี่ยให้ผม
ผมชื่อเจนพิทักษ์สมนัสสิริวัฒนาอณอยุธยา
บ้างครับ ผมอยากจะชดใช้ทุกอย่างที่ที่กระทำไปอะครับคือผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไง
โอ้โห เจนพิทักษ์สมนัสสิริวัฒนาณอยุธยา
ถามว่าให้ผมไปติดคุก
นะฮะ
มันก็ยังเป็นตาบาปอยู่นะครับ
โดยที่ที่มาที่ไปเนี่ยผู้เสียหายคนหนึ่งสมมุติชื่อว่าน้องนุ่นกันแล้วกันเนี่ยน้องไบร์ท
ที่แบบเราไม่ได้ชดใช้อะไรเลย อย่างน้อยถึงจะมีไม่มี ผมขอได้ชดใช้ก็ยัง
คือคุณนุ่นบอกเข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์หาคู่นะคะใน
ขอบคุณครับ
Google ไป search Google ก็ไปพบกับเว็บไซต์อันนี้ซึ่งเป็นเว็บไซต์แห่งเดียวที่ไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวหรือให้รายละเอียดต่างๆ
ตลอดชีวิตก็ผ่อน ครับเท่าที่มาแจ้งความนะครับ
อืม
แค่เข้าไปสมัครสมาชิกก็ค้นหาบุคคลที่ต้องการจะทำความรู้จักได้
พอดูแล้วก็มีมีมีลายเนี่ยแหละที่ว่า
อืม
ก็ไปพบกับนายคนนี้แหละที่ใช้ชื่อว่าเจนพิทักษ์สมณสิริวัฒนาณอยุธยา
โอ้โห
เขาบอกเขามีอาชีพเป็นนักดนตรีทำงานอยู่เบื้องหลังศิลปินชื่อดังอย่างคุณอัศนีวสันต์อย่างเงี้ย
อันนี้เขาอ้างเขาอ้าง
เขาอ้างเขาอ้างว่าอย่างนั้นเขาอ้างค่ะ แล้วเขาก็เอารูปภาพของบุคคลอื่นที่หน้าตาดีเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีเลยเอามาโพสต์แล้วก็แสดงสถานะเลยว่าตัวเองเนี่ยมีฐานะดีนะครอบครัวฐานะดีเคยไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
จากนั้น
ก็คุยกันผ่านโปรแกรมแชทคุณนุ่นบอกจนเกิดความเชื่อใจแล้วก็ยอมแลกเบอร์โทรศัพท์กัน
อ่ะพอแลกเบอร์โทรศัพท์ปั๊บก็ยังติดต่อกันแล้วสุดท้ายก็ถูกหลอกให้โอนเงิน
หวานล้อมต่างๆนานาบอกว่าถ้าไม่เชื่อใจว่าฐานะดีเดี๋ยวโอนเงินมาให้ก่อนก็ได้
โดย
เนี่ยครับจะยก
คุยไปคุยมาบอกเนี่ยอยู่ต่างประเทศขั้นตอนการโอนเงินเนี่ยมันทำลำบาก หลังจากนั้นก็ขอยืมเงินหน่อยใช้วิธีหลอกลวงเพื่อให้โอนเงินไปให้หลายครั้งคุณนุ่นบอกเป็นเงินนับล้านบาทเลย
คำถามก็คือว่า แล้วทำไมถึงเชื่อแล้วโอนเงินไป
ทั้งๆที่ไม่เคยเจอกันนะคะ
อ่านะฮะคุณนุ่นเนี่ยบอกว่าครั้งแรกเชื่อว่าเขาคงไม่ได้หลอกเราเพราะมีการอ้างถึงบุคคลต่างๆจำนวนมากไม่ได้สงสัยอะไร กระทั่งช่วงที่ถูกเอ่ยปากขอยืมเงินเขายืนยันว่าจะหาเงินมาคืนให้แน่นอน คุณนุ่นเนี่ยบอกว่าเขามีวิธีการพูดจาหวานล้อมจนเราหลงคารมแล้วก็ยอมทำตามใจอ่อนนะฮะ ที่ผ่านมาเคยขอนัดพบหลายครั้งแต่ถูกบ่ายเบี่ยงอ้างว่าติดงานหรือถูกผู้จัดการส่วนตัวกักเอาไว้แน่ มีผู้จัดการส่วนตัวซะด้วยไม่ให้ออกไปไหน นะ
อะไรกันบ้าง
ก็เลยเอะใจเอ๊ะไม่ยอมออกมาพบสักทีโอนเงินไปแล้ว
การที่ ผมทำตรงนี้แล้วเอาของเขามามันก็คือของเขา
ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
ชอบในส่วนที่ผม
ชัยนรงค์ฉิมนอก
และผม รับผิดชอบทั้งหมด
ชื่อแอบอ้างก็คือเจนพิทักษ์สมนัสสิริวัฒนาณอยุธยาโอ้โห
ในส่วนที่ผมไม่เอามา แต่ ผมก็จะขอหน้าที่เป็นทางตำรวจให้ช่วยไกล่เกลี่ยให้ผมหน่อย
เพราะมากนามสกุลยาวเหยียด
บอกนะฮะว่าจริงๆเนี่ยเป็นนักดนตรีตระเวนแสดงตามผับต่างๆในกรุงเทพ
ผมอยากจะชดใช้ทุกอย่าง ไป ก็ไม่รู้
มีครอบครัวแล้ว
ถามว่าให้ผม
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณปี ห้าสิบแล้วนะฮะว่าโพสต์ข้อความต่างๆลงในเว็บไซต์หาคู่
มันก็ยัง โดยที่เขาไม่ได้ชดใช้อะไรเลย
เอาภาพคนหน้าตาดีจากอินเทอร์เน็ตมาตั้งโปรไฟล์ข้อมูลส่วนตัวแล้วใช้ชื่อสกุลที่แอบอ้างขึ้น
อย่างนี้ไม่ผิด ขอได้ชดใช้ก็ยังดีอะครับ
จากนั้นก็ทำความรู้จักกับผู้เสียหายที่เข้ามาติดต่อและพูดคุยผ่านโปรแกรมแชทจนแลกเบอร์โทรศัพท์
แต่ตลอดชีวิตครับ นี่ครับเท่าที่มัน
รายไหนสนิทก็จะยอมเปิดเผยตัวว่าไม่ใช่คนคนเดียวกับในรูป
มองดูแล้วก็มีมีมีรายเนี้ยแหละที่ว่าคบกันบอกเป็นแฟน
แต่ถ้ารายไหนยังต้องการนัดพบกัน
ที่ว่าโอนมาหลายๆงวดนะครับ
ก็ก็พบกันได้อันนี้เขาอ้างว่าอย่างนั้น
ที่เยอะสุดที่เหลือก็ไม่เท่าไหร่ครับ
เขาอ้างว่ายืนยันว่าทุกรายเนี่ยคบหากันจริง
คนน้อยๆแล้วก็ให้
ไอ้เงินที่โอนมาเนี่ยจริง
ผมก็เอามา
แต่เป็นเงินยืม
ทำร้านอะไรเนี่ยครับผมก็จะเอาร้านไปขายแล้วคืนเขา
ผมยืม ยืมมาทำร้านอาหารแถว
ร้าน แยก
รามคำแหง นะฮะ
ครับพี่
ยอมรับว่ามีคนโอนมาให้ประมาณสักสิบราย
อืม
ไปฟังเสียงดูสักหน่อย
คือผมก็ที่พูดก็คือ อยากให้โอกาสแบบว่าไปเล่นเฟซแล้วก็ให้ให้เขาโอนมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ครับคือโทรคุยกันก่อนก็นัดเจอกันเจอกันเนี่ยซึ่งเห็นหน้าค่าตากันอย่างเงี้ยครับพี่ แต่ถามว่าเขาโอนมาให้จริงไหมเขาเขาโอนมาให้จริงครับพี่
ขอยืมตังค์เท่าไหร่แล้วเราอ้างว่าเป็น
ผมก็เอามาใช้นู่นใช้นี่ครับผมก็อ้างไปเรื่อยเปื่อยครับพี่แต่ถามว่าผมผิดไหม คือเราก็ลูกผู้ชายนะพี่ตังของเขาอะพี่ผมก็ยอมรับว่าเป็นตังของเขา ก็คือต้องคืนเขาอะไรเขาผมก็พยายามเนี่ยจะขอไกลเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ย ก็จะจำเป็นบทเรียนแล้วก็ ขอโทษ ขอโทษ กับ
ทำทำอย่างนี้มานานหรือยัง
ผู้หญิงด้วย ผมก็คุยกันเนี่ยเพิ่งเพิ่งมาทำได้ปีปี
กี่ปีละกี่ปีไม่ไม่ไม่หมายว่ารวมทั้งรายอื่นด้วยกี่นานหรือยัง
ปีกว่าๆครับผมก็เพิ่งจะเจอกันนัดเจอกันเนี่ยครับนัดเจอกันตามปกตินะครับ
ปีกว่า ปีกว่านี่
ก็มีแค่นี้แหละครับ
มีกี่กี่รายมาที่ได้เงินมากี่รายผู้หญิงอะเหยื่อ
ส่วนใหญ่ก็เจอกันบางคนก็ให้มาแค่หมื่นสองหมื่นห้าพันอย่างเงี้ยก็ให้เรียบ
กี่ราย รวมๆแล้วประมาณกี่รายถ้าที่จำได้
คบกัน สิบกว่ารายเท่านั้นนะพี่แต่ถามว่าเราไปหลอกเขาเนี่ยคือเราก็คนเจ้าชู้นะพี่ผมก็กล้าพูดได้เลยว่า คือคนเจ้าชู้อะพี่ แต่ถามว่าขอโอนมาให้เนี่ยคือโอนมาให้จริงคือขอเขาจริง
มีคนเถียงนะบอกอันนี้ไม่ใช่แบบคนเจ้าชู้นะ <laughs> เจ้าชู้อีกแบบ
คือ
พูดแล้วดูดีนะ
ถามว่าผมอายไหม
เจ้าเจ้าชู้อะเจ้าเล่ห์อันเดียวกัน
อันเดียวกันนะพี่
ก็นึกดูสิฮะโอ้โหไม่เยอะแล้วฮะทำมาสิบกว่ารายเท่านั้นเองฮะ
ปีกว่าเท่านั้นเอง
ทำทั้งปีกว่าเองเหรอฮะ
ค่ะ เขาบอกปีกว่าเท่านั้นเอง
อ่ะไปฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าทางตอนที่เราไปเข้าเว็บไซต์เนี่ย ในเว็บเนี้ยเรามีความรู้สึกว่ากับการที่ติดต่อหลายๆคนเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเออมันน่าเชื่อถือเราก็เคยพูดคุยกับหลายๆคนแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเออมันน่าจะปลอดภัยหรืออะไรแต่ก็คือพูดคุยทางโทรศัพท์ไม่เคยนัดเจอไม่เคยอะไรแต่คำพูดของเขาทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาเข้ามาอย่างเป็นมิตรแล้วก็ทำให้เราหลงเชื่อว่าเออเขาเขาเขาคือคนดีที่ ที่เรา ที่เราสามารถพูดคุยได้อะไรได้ตรงนี้ ค่ะ
อันนี้ครับก็
เขามีอ้างอ้างบุคคลอื่นที่มีชื่อเสียงอะไรไหมฮะ
เขาก็ตามชื่อที่เขาอ้างเนี่ยก็คือเขาบอกประมาณว่าในในในเรื่องของฐานะครอบครัวว่าค่อนข้างดีเราไม่ได้เห็นตรงนั้นเล็งเห็นตรงนั้นว่าจะยังไงแต่ก็คือคือคิดว่าถ้าเขาแค่ยืมเงินแต่เขามีมีพื้นฐานครอบครัวที่ดีเขาสามารถที่จะใช้คืนเราได้เราคิดแค่ตรงนั้นค่ะ
เขาบอกไหมเขาเป็นคนทำอะไรเบื้องหลังเนี่ย
เขาบอกเขาเป็นนักแต่งเพลงเล่นกีตาร์แล้วบางทีเนี่ยตอนที่ที่เขาโทรมาเขาก็มีเล่นดนตรีร้องเพลงว่าเออเพลงนี้ประมาณว่าเออ แต่งเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ร้องให้เราฟัง
ใช่แต่ทุกคนที่เพื่อนๆที่โดนร่วมกัน จะเป็นพล็อตเรื่องนี้ตลอดทุกคนถ้าเกิดว่าใครใครทราบเรื่องนี้แล้วพล็อตเรื่องประมาณนี้ คือคิดว่าคือโดนเหมือนกันแน่นอนทุกคนค่ะเพราะว่าเขาใช้พล็อตเรื่องเดียวกันกับทุกคน
นะฮะท่านผู้ชมฮะ มันก็น่าแปลกใจว่าเขามีวิธีการหว่านล้อมยังไงถึงยอมโอนเงิน
ใช่
เป็นปริศนาที่น่าสนใจเนี่ยนะฮะ หกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อ